ฝนตกแรงจังเลย
อิหยังโด
ฝนตกนี่
โดยอีดาว่าหยังก็อันนี้มองนะ
แม่แม่ไม่ได้อยู่นอนห้อง
ดีเฮ็ดหยังน่ะ
นี่ ยี่เริ่มเริ่มตก
มันตกแฮงบ่ โดยสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเปิดภาพมากับบรรยากาศดีแฮงมื้อนี้ ฝนก็ตกบึมบั่มบึมบั่มลงมาแล้วเนาะอุ้ย
ไป ขอหน่อยไป
ฮะมาพี่เด้อวะ
ขอหน่อย
ว้ายบิวตี้ย่านเลยมาพี่มาพี่มานี่มานี่ลูกออกพี่ ออกพี่
ย่านเลย
ออกพี่ อุ้ยอุ้ยมาพี่
ย่าน
เอา เออแม่ไปก่อนเด้อสิเด้อ อ่ะสบายดีปรุงไหมค่ะ
สบายดีปะดูเนี่ยเนี่ย
เออย่านกับย่านเดินเพิ่นบาทนี่เอา
ยันฝนตก
แม่ไปก่อนเด้อแม่ไปเบิ่งผลก่อนเด้อ
ย่านบ่ย่านย่านฝนตกหรือย่านฟ้าเดือด
นะ
หือ
ผู้ได้ไปนั่งเบิ่งหน้าเคาน์เตอร์ผู้ปะ ไปนั่งเบิ่งหม่องคิดเงินผู้ปะ
ย่านเนาะ
ไป บ่เป็นหยังหรอกมันบ่บ่ย่านดอก บิวตี้เก่งอยู่นี่เข้าไปนี่
ไป
อ่าอะไรบ่
อาไป
อะไรก็ฮ้อนได้ดุ จังซี่แหละ อีหลายคิดเงินให้ลูกค้าบ่ ถามลูกค้าดูซื้อหยังบ่ถามแม่ดู เอ้า
เป็นอย่างก็
<laughs> ถามดูจะจะมาซื้อหยังถามแม่ดู
ไม่น่านี่มัน
น้ำแข็งดู
ไม่ไหว
โดย
ไม่ถุงยางตก
หยังตกบ่ดู
เอาขึ้นนะมั้ย
เอาขึ้นได้ไหม โอ้ยเอาขึ้นก่อน
ถุงยาง
ไอ้อะคิดคิดเงินให้แม่นี่อะถุงยางจะพันถุงยางนี่ กดตัวพี่ก่อนมันขึ้นก่อนมันขึ้นตัวเด็กเอากดบัดนี้แล้วเด็กหนึ่งเด็กหนึ่งอยู่ไส หนึ่งสองสองลูกสอง
ชื่อขนมแน่
บวกมานี่บวกเสียบวกนะ โดย ไปมานี่ ไปนะ
ไปเลยเลยอันนี้
โอ้
แม่ ไม่ได้ได้
ฝนตกแต่ต้นไม้ต้นตอกบรรยากาศ
ไม่ถุงยางที่พันได้
เออ
ถุงยางที่พัน
ถุงยางจักพันลูก
สี่พัน
สี่พัน โอ้ยคือขายถือได้หันน้องบิวนี่บ่ จะนอนหากระตื่นบ่นี่ลูก อ๋อเจ้ายันพาหลังบ่จึงตื่นนะ อ้วนเมื่อตอนได้ไม่อ้วนนะ
ว่าตอนนี้
อ้วนมือป้าบิวบ่
ได้
ว้ายบิวนอนเฮ้ บอกไม่อ้วนเรากินแม่มันกันเด้อว่ะกลับไปเบิ่งขาซีปะงางอยู่ <laughs> อีดาไปเที่ยวบ้านนี่ม่วนบ่ดอก
ไม่อ้วนไทยเฮา
บวนถ่ายเฮา อืมถ่ายได้บ่ อย่าดึงมันดอก ใช้เงินน่ะ ได้จากพันมือนี่ขายนะ
แม่ค่ะ
ได้พันขายมานี่
ไปสิบพันพี่ดอก
เดือกหรือหายเดือกหรือหาเงิน เอาไว้สองพันไว้หาพันขึ้นมาด้วยค่ะ
ยับ
หยุดหยุดหยุดที่บ้านใช้เรื่องนี่เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดกันหยุดกันใช้เรื่อง
อ่ะอ่ะ จ้า
จักพันนี่
สี่พัน
แมน
ห้า
ใบนี่ใบยังใบยังหลง
พัน สองใบสิบเอ็ด
ใบหาสิบ
ใบหาสิบพัน ใบยังนี่นะ
ยายาเอา
เอาใช่เลือกบังชื่อ
มัน ปิวมันสิปิว
โอ้ยเนาะ
เอาไว้เสียงสิปิว
ยานั่งนำ
เอาไว้ไว้มันสิปิวเอาไว้ดูไว้
ไป
เอา
ให้แม่เห็นยังน่ะ
เนี่ยอะไรฮักนี่ไปว่านี่โอ้ย
แล้วพักบ่งพักบ่งได้ออกง่ายเลยในผักชีข่อยบ้านยังบ่เห็นออกอยู่
มึงบ่งเอา
มันมันต้นแตกงอกเลยแตกงอกขาวเลยเลย
มาหน่อยนะ
มันยามห่อนเนาะ
ไอ้นะ
แม่ลูก เชื้อ
น้อง
น้องบ่ใช่น้องวิว
น้องผู้ชายน้องผู้หญิงน้องนะ
เอาเอามาก่อนว่ามาก่อนบ่บ่ไปมันได้หนิญาติได้หนิญาติฝนตกได้หนิ อย่าหมุนไปเลยเอาเอาเอาอย่าหมุนไปแล้วฮะนะมันสิหนีผัวจะไปเลยแล้วฮันไปกับฝนเลยแล้วฮัน
หมุนไป
อย่า
โอ้ย
เอาพี่เอาพี่ ผู้ยาดีไอเอาเงินมาเซ่มาไงฮะ
หลายแวะหายเท่านี้เด้
อืม <laughs> ท้องหน่อย อ้าไม่วนไปหาแม่ทิพย์พอดีว่าช่วงฝนเปียกอันนั้นด้วยนะฝนตกด้วยนะ ลมใช่เนาะ ว้า อืมอัดไปเอางั้นประตู ข้างหลังมึงเอามา ไป อืมป้าตาวิวขึ้นคน โอ้ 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 อร่อยเลยโอ้ ป้า <laughs> มันมาข้างหน้าเลยไปปิดตั้งนั้นเลย ตกตกแต่หัวปีเดี๋ยวเป็นตะย่านแห้งดีนี่ โอ้ต้นไม้ต้นตอกสิหักเลย ว้าวเนาะ เราตกกับไม่ได้ล้มหรอก อุ้ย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 อ้อมไปแล้ววิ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 วยังนะวิวโอ้ยโอ้ย อืม อืม ข้างหลังข้างหลัง เขาเลยเอา ย่านบ่ลูกอีหลาย่านบ่ บ่แม่สิอยู่นอกพี่ อยู่รอดจ้ะอยู่ในรอด
ประตูเสียแล้วเจ้าอัดไข่ได้เลย อ๋อหุ่นรถนักเรียนกำลังมาบิว
อ๋อไม่อ้วน อ้วนตายคักๆไม่อ้วน เห็นบ่เอ้ยมาตรงเฮียนอ้ายมาตรงเฮียนน่ะ
ไข่เนี่ยลงน่ะ
อ๋อ ขี้ฝุ่นเข้าเต็มเลย เนี่ย
มิวมิวช่องชี้
เหมือนอะไรนะ เหมือนอะไรนะเหมือนลิงเลย อืม ป้าป้าหูอู้สัตว์บุตรขี้ฝุ่น ไหลออกนอกแล้วก็
รถถีบจะเป็นไรไปเที่ยว
หาลมมาวันนี้ฝนสิบ่แห้งเนาะพี่น้องเอ้ยป้าตะ ตกแบบแต่ย่านแห้งเลย พวกในต้นไม้แบบว่าลมไปทางเหนือพุ่นเนาะ ต้นไม้ใบมันเปิดเลยอ่ะ อย่างได้ปะ เอ้า ลูกค้ากำลังมาซื้อย่านฝนเราก็ได้
ค่ะ เต็มบด เชื่อค่ะ
เบ้าหยังเบ้าหยังเบ้าหยัง เบิ่งแน่ขี้ฝุ่นเข้าตาเด้อเบิ่งฮะเบิ่งฮะ เบิ่ง น่ะอู้กอดมันไงหนึ่งนี่
แบบเงินรถผู้ชายก่อน
ไปจะขวานะ
ไม่ก่อนนะ
หรือว่าถ้าย่าย่ามาขังนี่ขังเนื้ออะไรเห็ดหลังคาใช่ เฮ้ยกลับเฮ้ยกลับเฮ้ยกลับ
บาย
มาอีมาอี โอ้ <laughs> ตัวเถ่ายังไงขี่อยู่ คือว่าคือเจ้าขี่มันใช้เลิกคือนี่นะ ถ้าตกแล้วแบบบลมก็ยังใครเนาะนี่ตกแล้วลมแต่ยาก ไปเลยบิวดิวทางไหนล่ะ โอ้ ตกมาข้างหน้าเลย สาดมาเปียกเบิดเนาะ ว้าในตอนนี้ฝนก็ลงแห้งเว้ยพี่น้องเอ้ย ลมก็ไม่แห้งฝนก็ลงแห้งแล้วเนาะบัดนี้ โอ้ ดีอยู่ในพี่แดดลมก็จะยาก ฝนตกห้ำบุญเนาะบุญแจกเข้ามื้ออื่นนี่แหละวันนี้บุญอ่าเป็นห้องมื้อมื้อห่อข้าวต้ม ฝนตกครั้งแรกที่ครั้งที่สองนั่น เราตกตอนกลางคืนไม่ได้ตกตอนตอนบ่ายๆ สามโมงสี่โมงเนี่ยเนาะไม่เป็นไรตอนเย็นๆเนี่ย ตกแห้งเถอะ พอดีตกอ่าใส่ต้นไม้เนาะไอ้ต้นไม้มันชุ่มชื่น ดูดอกลาเรื่องใส่เพิ่นปลูกกับมาเงินก็งามเลยเพื่อนพี่น้องเอ้ย อ่า พอดีแบบว่าทางกับพอดีทางเมือก ดีเลยสาวเพิ่นมาซักเครื่องเนาะ มาซักเครื่องนี่ป้าตะเครื่องซักผ้าก็มีหลังคาบ้านนี่ สิมาหมกตากก็บ่มีอีก อัดไว้ลูกอัดไว้ประตูอัดไว้ อัดไว้ลูกอัดไว้บิวบิวมาดิบิ ไว้ ว่ายังว่ายังมืดแท้นี่ บ่ฮ้อนดอก รัดรอบเมื่อกี้ฝุ่นจะเข้ามาน่ะไป ไปคุณยายนางผู้เดียวว่าคุณยายน่ะมีตู้น้องบิวอ่ะ หืม ไปวันสีดามีตู้น้องมีตู้น้องบิวไปไปไปไทยกลับมาแล้วไปหาหมอบ่ กลับมาแล้วไปสบายบ่เป็นไข้เลยบ่ อ้ายมีตู้เพียเลยมื้อน่ะ อือหือ อะไรล่ะอะไรฝุ่นที่เข้านั่น
แม่แม่ มาไปยาแม่
บิว มาวะนี่ ชิละวะ ชิละวะ ยังขบตานะมุดบ่บ้างฮะ
นี่
ก็แดงแทบไม่น้ำตาไปยังนะ
ไม่เก่า
ฮะ
เก่า
เขาเกาขี้ฝุ่นกับตาบ่ดอก เออบ้องดูเตาจ้ะนะ เอาเบิ่งนี่
ลูกสาว
นึกสาวว่านึกสาวกับแข่วะ แข่ตัวหนึ่งบ่ ตึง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  เอามาใส่แขน เอามาใส่
เอ๊ะตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
ฮะ
ตุ๊ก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 
ตึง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 
เอา
โอเคสำหรับพี่น้องไอ้ผ้ากำลังผ้าเหลื่อมแล้วเนาะคลิปนี้ขอจบไปก่อนเด้อพอกันคลิปหน้าเด้อมาถ่าย
แม่แม่
ฟ้าฝนตกครั้งแรกนี่เนาะ
ไม่พูดก็สบาย
โดยโตคือตัวกลางเว้น จบไปแล้วป้าลุงฝากกดไลค์กดแชร์ บ่ขามโฆษณาบิวตี้นี่เด้อจ้ะสบายดีปะลุงกันเด้อ
สวัสดีค่ะ
โดยสบายดีเด้อบ๊ายบาย จุ๊บ